ผมไม่มีตำแหน่งทางการ
ไม่เป็น
อยู่แค่เดือนละ700 บาทนะ
หมายถึงว่าปัจจุบันตั้งไมค์แบบนี้ค่ะท่านเพราะว่า
เอา
ไม่ได้แบบ
ลดการใกล้ชิด
จะได้ไม่ล้มได้มีที่ทำ โอเคครับ ไม่ไหวแล้วแก่แล้ว
เวทีดูวันนี้
ขึ้นเวทีอายุ25ลงมา75
เวทีวันนี้คุณทักษิณ ดูมีการปรับคำพูดแล้วก็ดูท่วงท่าลีลาในการพูดปราศัยเนี่ย จะดีกว่าเมื่อวาน
<laughs> ก็อยู่ที่คนฟัง ถ้าคนฟัง เขาอยากฟังเขามีความสนุกสนานเรา ก็มีอารมณ์อยากจะพูดด้วย
เห็นนายกอิงเคยบอกไว้ว่าเขาเป็นห่วงเรื่องสุขภาพของคุณทักษิณเพราะว่าในการลงพื้นที่แต่ละที่เนี่ยก็ค่อนข้างใช้พลังร่างกายเยอะแล้วก็ดูเหมือนว่าตอนนี้เครื่องของคุณทักษิณเริ่มจะติดแล้ว
ใช่ ติดแต่กลับไปถึงโรงแรมก็หมดแรง ที
การที่คุณทักษิณบอกว่าผมกลับมาแล้วย้ำหลายครั้งแล้วนะคืออะไรคือปัจจัยใหม่ที่ทำให้คุณทักษิณตัดสินใจโดดขึ้นเวทีทางการเมืองจากที่เคยบอกว่าจะกลับบ้านมาทำงาน
ก็ไม่มีอะไรหรอกก็อยากช่วยบ้านเมือง นะครับเพราะว่า เรามีอะไรที่ คือในฐานะที่คนเคยเป็นอดีตนายก เป็นคนไทยมันอดไม่ได้ที่ห่วงใยบ้านเมือง เห็นอะไรไม่ดีก็อดไม่ได้ ถึงต้องตั้งตำแหน่งสนให้ตัวเอง
ท่านคะ
ว่าห่วงใยด้วยความห่วงใยไม่มี
อย่างเมื่อวานนี้มีช่วงหนึ่งท่านกับพูดเรื่องความสามัคคีของพรรคร่วมรัฐบาลแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็มีกระแสว่ารัฐบาลอาจจะไปไม่รอดเรื่องสัมพันธภาพพรรคร่วมและอาจจะยุบสภาหลังจากตรุษจีนปีหน้าก็มีข้อวิเคราะห์การเมืองพูดกันอยู่
อันนี้เอาวิเคราะห์นะ เอาวิเคราะห์ถ้าวิเคราะห์ก็บอกว่า น่าจะอยู่ครบเลย ไม่น่าจะมีอะไรที่เป็นปัญหา พรรคร่วมก็ เห็นต่างเป็นเรื่องธรรมดาไหมแต่ถึงเวลาเขาก็คุยกันรู้เรื่อง นายกอิงก็เชิญแต่ละพรรคร่วมคุยกันก็รู้เรื่องไม่มี
คดีความต่างๆที่คุณอุ๊งอิ๊งโดนร้องจะเป็นอุปสรรคไหมคะท่าน
ไม่เห็นมีอะไรเลย คือบ้านเราเนี่ย กฎหมายมันอยู่ที่คนจะตีความถ้าคนอยากจะหาเรื่องมันก็คิดหาเรื่องทั้งวัน มันเป็นเรื่องที่ไม่ต้องไปให้ความสำคัญมากเราทำอะไรให้ถูกต้องเลย ไม่เป็นไร
ตอนปราศัยบนเวทีที่ท่านทักษิณบอกว่า กฎหมายเฮงซวยนะคือทำให้เกิดปัญหาแล้วก็มีหลายคนที่อิจฉาตอนนั้นท่านทักษิณพูดเรื่องอะไรคะทำไมถึงพูดเรื่องนั้น
จำไม่ได้ เปล่าคืออย่างนี้กฎหมายเราเนี่ยเราไปแก้กฎหมายโดยมองคนมากไป ช่วงนั้นก็กลัวผม แล้วก็พยายามจะเขียนกฎหมายกันนั่นกันนี่ ซึ่งมันกันไปกันมาเนี่ยมันไม่ได้กันผมคนเดียว มันกันระบบพังหมดแทนที่จะมีคนมาช่วยกันทำงานให้บ้านเมืองคนตั้งใจปรารถนาดีมีความคิดดีๆมาช่วยกันก็จะมีปัญหาเรื่องข้อกฎหมายข้อนั้นข้อนี้ข้อนี้เพราะฉะนั้นการเมืองเลยกลายเป็นเรื่องที่ ไม่มีใครอยากเข้ามา เพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีอยากเข้ามาเราก็ได้คนคุณภาพไม่พอที่จะมาแก้ปัญหาประเทศ วันนี้สำคัญคือ โลกทั้งโลกเนี่ยเขากำลังระดมคนหัวดีๆมาช่วยกันทำงานให้บ้านเมือง แต่บ้านเราบอกว่าเฮ้ยนี่ไม่ใช่พวกกูไปเถอะนี่พวกกูเท่านั้นเฮงซวยก็เอาอะไรเงี้ยมันไม่ได้ นะคือมันต้องเห็นแก่ส่วนรวม
ที่บอกว่ามีคนกลุ่มคนกลุ่มไหนยังไงคะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่รู้เดากันทุกคนเดาได้นะไม่มีอะไรมันบางทีการแข่งขันเราเนี่ย การแข่งขันทุกอย่างต้องมีกติกา เมื่อจบการแข่งขันทุกคนต้องหันหน้าเข้าหากัน มีสปิริตความเป็นนักกีฬา ไม่ใช่บอกว่าบอลแข่งแพ้แล้วควักปืนยิง มันอย่างนี้มันใช้ไม่ได้นะฮะ
เห็นบอกว่าโครงสร้างบริหารค่อนข้างใหญ่ เขาเรียกว่าอะไรนะเลอะเทอะใช่ไหมคะควรจะต้องปรับยังไง
เทอะทะเพราะ คือระบบราชการเราเนี่ย เราขยายตอนช่วงผมไปอยู่เนี่ย17 ปีเนี่ย ส่วนราชการที่มากที่สุดคือส่วนราชการภูมิภาค มันขยายเป็นภูมิภาคเยอะเกินไปแทนที่กระจายอำนาจ ให้ประชาชนมีอำนาจมากขึ้น เรากลับไปเพิ่มอำนาจให้ภาครัฐไปเป็นคนคุมใกล้ๆประชาชนก็คือส่วนภูมิภาค ซึ่งมันทำให้1ค่าใช้จ่ายสูง 2ระบบราชการเทอะทะ 3ประชาชนไม่มีสิทธิ์มีเสียงสักที
กลางปีเรื่องแสงสว่างที่ท่านบอกอะค่ะมันจะมีอะไรออกมา
ก็เชื่อว่างานที่นายกคุยกับผมเนี่ยมันจะเริ่มเห็นความชัดเจนขึ้นซึ่งนายกคงจะพูดก่อนสิ้นปีนี้ นะครับมีความชัดเจนขึ้น มันก็จะเริ่มเห็นหลังปลายปี สิ่งเหล่านี้มันก็จะสำเร็จผลแทบทุกอย่าง
ไปถึงเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจใช่ไหมคะ
ท่านคะ
ทั้งกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งการแก้ปัญหายาเสพติดทั้งการแก้ระบบบริหารราชการแผ่นดิน
ค่ะวันนี้เราอยู่ที่เมืองหลวงคนเสื้อแดงแล้วบนเวทีท่านทักษิณพูดถึงเรื่องความเท่าเทียมทางโอกาสพอระบุเป็นเจตจำนงนิดนึงได้ไหมคะว่าจะสามารถทวงคืนความยุติธรรมให้กับนักโทษคดีทางการเมืองได้ไหมคะ
ก็อันนี้เนี่ย มันมีความซับซ้อนหลายอย่าง จริงๆแล้วเนี่ย เรื่องการเมืองเนี่ยเป็นเรื่องที่ หลังจากปฏิวัติอะไรผมโดนปฏิวัติ ก็ไล่ห้ามกันไปทางการเมือง แล้วก็ต่อมาจนถึงปู่โดนปฏิวัติก็เหมือนกัน และหลังจากนั้นก็ผสมลงด้วย คนต่างๆซึ่งวันนี้ผมจะพูดบนเวทีมากขึ้นอีกเพื่อจะได้เห็นความชัดเจน
อย่างการนิรโทษกรรมก็ดูเหมือนกับว่าพรรคร่วมรัฐบาลเขาไม่เอาคดี110กับ112อะค่ะคืออันนี้จะทำยังไงีได้บ้าง
คด 112เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ พรรคร่วมรัฐบาลให้สัตยาบันกันไว้ว่าเราจะ เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์เราจะไม่แตะเรื่อง112แต่จริงๆแล้วเนี่ยตัว112ปัญหามันอยู่ที่การบังคับใช้กฎหมาย ผมก็เป็นเหยื่อรายหนึ่ง นะฮะการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยจุดมันอย่างนี้สมมุติว่า คนที่รับคดีครั้งแรก บอกว่าเดี๋ยวก็จะหาว่าไม่จงรักภักดีฟ้องไปก่อนทั้งหลักฐานไม่มี คนที่สองไม่ฟ้องเดี๋ยวโดนอีกก็ฟ้อง โดยที่ไม่ได้ดู ความถูกต้องของหลักพยานหลักฐาน เลยทำให้จริงๆแล้วเนี่ยการจงรักภักดีในลักษณะนี้ไม่ถูกต้อง การจงรักภักดีที่ถูกต้องเนี่ยคือการรักษากฎหมายที่เกิดความเป็นธรรม อันนี้คือสิ่งที่ต้องแก้ไขนะแต่ว่า ก็ไม่ง่ายในการแก้ต้องใช้เวลา
ในสมัย
อะไร
แต่ต้องแก้แน่
หน้าค่ะมีโอกาสจะเกิดขึ้นไหมคะพรบนิรโทษกรรมนะคะทั้งก้าวไกลแล้วก็ทั้งประชาชนแล้วก็พรรคเพื่อไทยจะมีการจับมือกันไหม
ก็ ผมเนี่ยไม่อยากไป ให้ความเห็นในเรื่องนี้เพราะไม่อยากจะมีบทบาทเรื่องเดี๋ยวจะหาว่าเพราะคนนั้นเพราะคนนี้คือเราไม่ ถ้าเราอยู่บนหลักการ ทุกอย่างมี principle มีทฤษฎีของมันเองเนี่ย มันจะไม่เป็นอย่างนี้ แต่เนื่องจากว่าเรามันมีว่า มันเป็นเรื่องของพวกใครพวกมันมากเกินไปมันถึงได้เป็นปัญหานี้ ถ้าเมื่อไหร่ เราจิตใจนิ่งสงบคิดถึงหลักการเป็นหลักไม่คิดถึงว่าพวกใครพวกมันมันจะดีขึ้นครับ
อะไรทำให้ข้อหาไม่จงรักภักดีใช้ได้ผลเสมอในทางการ
ก็การเมืองไงฮะ ก็ดูที่ผมเนี่ย โดนหนักที่สุดทั้งนั้นที่เป็นคนที่ ถวายงานที่สุด แต่ด้วยความหมั่นไส้เรื่องธรรมดา
บริบทมันเหมือนหรือต่างกันไงตอนรัฐประหาร49แล้วมา57แล้วก็เจอ มีพรรคการเมืองที่โดนยุบเพราะแก้ไขนโยบายของรัฐบาล
จริงๆแล้วเนี่ย ผมก็เคยคุยคุณธนาธร บอกว่าผมก็โดน3 พรรค แล้วไปอยู่เมืองนอกตั้ง17 ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงเนี่ยขอให้เราช่วยกันทำงานให้บ้านเมืองเป็นหลักอย่าไปพยายามรื้อโครงสร้างจนมากเกิน นะถ้าเราแก้ปัญหาด้วยหลักการ แล้วเอาบ้านเมืองให้อยู่ได้เนี่ยมันจะดีที่สุด แต่ไปคิดถึงว่าสิ่งที่มีอยู่สิ่งที่ประชาชนคนไทยเคารพนับถือ ซึ่งเป็นโครงสร้างสำคัญของสถาบันเนี่ยเราต้องจรรโลง อย่างเดียว แต่ไม่ได้บอกว่าคุณธนาธรหรือพรรคก้าวไกลจะไม่ จงรักภักดีแต่ว่า ต้อง มีวิธีการที่ ยึดหลักให้ถูกต้องนะยึดหลักเรื่องของความถูกต้องของบ้านเมือง อย่าไปมุ่งหาเสียงบางทีจุดโฆษณาเนี่ยมันอันตราย กว่าจุดที่ความตั้งใจจะทำ
ถ้าจะแก้ปัญหาเรื่องนี้วิธีการที่จะทำแล้วไม่ไปแตะโครงสร้างมันทำให้เกิดปัญหา
ก็ทำตามหลักการของกฎหมายกฎหมายไม่ดีก็ต้องแก้ไขกฎหมายไปทีละ step ไม่ใช่อยู่ๆกฎหมายไม่ดี ก็จะบอกว่าต้องไม่ทำเลยไม่ได้กฎหมายมันมีอยู่ก็ต้องดู นะครับ
ทักษิณคะต่อเนื่องจากคำตอบที่ทักษิณตอบผู้สื่อข่าววันนั้นว่าท่านมีป้ายทักษิณว่านัดรับประทานอาหารแล้วกินมาม่าวันนั้นท่านทักษิณตอบจริงหรือว่าตอบ ว่าแค่
ผมบอกแล้วมาม่าอร่อย ผมโฆษณาให้มาม่านะครับ
ที่บอกว่า
ขอบคุณมากครับ
เห็นคุณอนุทินบอกกินไวๆนะคะท่าน
ชินวัตรกับพรรคเพื่อไทยไม่ยิ่งใหญ่
ต้องทำอะไรเลย
ให้ priority ยังไงคะท่าน
ทำให้